วันนี้เราจะไปเขียนแบบนะครับในส่วนของ เอ่อก้านสูบนะครับ เราจะมาทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นักศึกษาจะต้องไปตกแต่งเอาเองนะครับ เข้าไปที่ new นะครับ แล้วก็ part นะฮะ เขียนโอเค นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ sketch ก่อนนะครับ แล้วก็ มาร่างแบบกันก่อนนะครับ ในที่นี้ผมใช้แบบสี่เหลี่ยมนะครับ เข้าไปที่ฟอนต์ นะ แล้วก็เขียนเขียนรูปภาพสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ให้ขนาดมัน นะครับ ขนาด สี่สิบ สี่สิบ นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ หนึ่งสองหก โอเค เราจะได้รูป ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ หาจุดกึ่งกลางนะครับ เพื่อ ร่างแบบนะครับ ให้ใช้ลายนะครับ ก็ลากจุดกึ่งกลางครับ อ่า โอเค แล้วก็ลากขึ้นมานะครับ จาก จากด้านล่างนะครับ จากด้านล่างลากขึ้นมานะครับ เพื่อสร้างหาจุดกึ่งกลางของวงกลมขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ลากขึ้นมา ยี่สิบ นะครับ อ่ะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ใช้ Smart Dimension วัดเอา โอเค โทษที ใช้ลายก่อนนะครับ ลากขึ้นมาครับ ใช้ Smart Dimension วัดนะครับ ยี่สิบ นะครับ พิมพ์ ยี่สิบ ได้เลย จากนั้นนะครับ สร้างวงกลม วงกลมนะครับ ก็รัศมี ยี่สิบ ครับ ยังไม่ได้นะครับ ใช้ Smart Dimension วัดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้อง สี่สิบ นะครับ รัศมี ยี่สิบ จากนั้นนะครับ ถัดไปนะครับ ก็ผมก็จะสร้างจุดนะครับ เพื่อลากก้านสูบนะครับ ก็ใช้ลายนะครับ จากจุดล่างสุดนะครับ ขึ้นมานะครับ ที่ สามสิบห้า นะครับ ผมใช้ Smart Dimension วัด จากจุดนี้ถึงจุดล่างสุด นะครับ สามสิบห้า อ่ะ โอเค นะครับ ผมใช้ลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการดึง จากจุดกึ่งกลาง นะครับ มาหาขอบ นะครับ แล้วก็จากจุดกึ่งกลางอีกครั้งหนึ่งมาหาขอบด้านด้านซ้าย นะครับ ลากเพื่อเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ได้ละวงกลมวงที่หนึ่งนะครับถัดไปวงกลมวงที่สองนะครับมีขนาดสิบแปด สิบแปดมิลลิเมตรนะครับวงนอกอ่ะอันนี้เหลือวงในนะครับ วงในมีขนาดยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวสร้างวงในข้างล่างก่อนนะครับ ยี่สิบหก นะครับ ขนาดยี่สิบหก Smart Dimension วัด นะครับยี่สิบหกนะพิมพ์ไปเลยยี่สิบหก นะครับจากนั้นด้านบนนะ วงด้านบนนะครับ ลากลงมาเก้าเซน นะครับ ใช้ Smart Dimension วัดเหมือนเดิมครับ วิธีการที่ง่ายที่สุด เก้านะครับพิมพ์เก้า Enter ไปครับ จากนั้น ทำวงกลมครับสร้างวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดนะครับรัศมีก็เก้า นะ ใช้ Smart วัดทุกครั้งนะครับ อันนี้ได้สิบแปดแล้วโอเค นะครับสร้างวงในครับวงในมีขนาดสิบสอง รูปมันเล็กไปหน่อยซูมเข้ามา คลิกยังไม่ติดอ่า สิบสอง โอเคได้แล้ว นะครับจากนั้นใช้ลายนะครับลากจากจุดบนสุด ลงมานะครับ ลากลงมาสิบห้าเซนนะครับ ใช้ Smart Dimension วัด จากจุดนี้ ถึงจุดนี้ นะครับต้องการสิบห้า พิมพ์สิบห้า Enter นะครับ แก้ไขสักหน่อยเอาเป็นสักสิบ หก นะครับ แล้วก็ ลากเส้นนะครับ ด้านบน ต้องการ สร้างจุดเอาไว้นะครับ อืม อ่ะโอเค จากนั้น ลากเส้นนะครับเพื่อสร้างก้านสูบนะ ใช้ลายเหมือนเดิมครับ อีกจุดหนึ่งครับ โอเคได้แบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้ฟีเจอร์ Extrude ครับ คลิก Extrude เลยนะครับ ต้องการวงนอกยื่นออกมา ขอบนี้ ชิ้นนี้นะครับ วงกลม วงกลมด้านนอกนะครับก็หมุนดูครับครบยัง ถ้าครบแล้ว เหมือนด้านนี้จะยังไม่ติด ด้านนี้ ครบแล้วนะครับก็ยืดออกมา ความหนาเราดูไว้แปดเซนแปดมิลนะฮะแปดมิลลิเมตร อันนี้ก็พิมพ์เลขแปดนะครับ ก็ enter ครับ ก็จะได้ออกมาแล้ว นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ยืดไม่หมดนะครับนักศึกษาลองดู คลิกคลิกยืดออกมาให้หมดนะครับคลิกยืดออกมาให้หมดก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ไปแต่งรูปร่างเอาอีกนิดหน่อยนะครับ เมื่อยืดออกมาได้แล้วนะครับไปแต่งรูปร่างอีกนิดหน่อยนะแล้วก็ยืดตรงยืดตรงนี้ออกมาให้หน่อยนะครับ ก็ทีนี้ จากนี้ไปก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะให้เรา save นะครับ save as ไว้ก่อน save ชิ้นงานไว้ก่อนนะครับ save as นะครับ save as ก้าน เขียนว่าก้านสูบ ก้านสูบผมเขียนไว้หลายอันแล้วผมใส่หมายเลขเพิ่มไปหน่อยนะครับก้านสูบตัวที่สาม save ไปละ นะครับจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ new นะครับแล้วก็ drawing นะครับคลิกโอเค นะมันจะถามหาว่าเราจะใช้กระดาษขนาดไหนนะครับผมเลือกใช้ เอ สี่ ไอ เอส โอ นะครับแล้วก็คลิกโอเคเลยครับ เราก็เขาจะถามหานะครับขึ้นงานล่าสุดที่เราสร้าง drawing มาให้นะครับสมมุติเราเลือกงานนี้นะครับก็คลิกแล้วก็กดที่ browse นะครับ ก้านสูบสาม Open นะครับ ก็วางเลยครับ วางก้านสูบ ด้านนี้นะครับ อันนี้ผมยังทำไม่ครบนะครับนักศึกษาไปทำให้มันครบด้วยนะครับ ก็บอกขนาดครับ มาบอกขนาดนะครับ ใช้ Smart Dimension บอกนะครับ วงกลมวงนี้ เก้า มิลนะครับ วงกลมวงข้างล่างวงนอกนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ วงข้างในขนาดเท่าไหร่นะครับ ความหนาเท่าไหร่นะครับ เส้นนี้ถึงเนี่ยความสูงทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็บอกขนาดให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นักศึกษาไป Save As อีกครั้งหนึ่ง Yes นะครับ อัปเดตนะครับ ก้านสูบสามนะครับนักศึกษาพิมพ์ชื่อนักศึกษาก่อนนะครับ ก้านสูบสามนะครับ แล้วก็เปลี่ยน Save as Type นะครับ มาเป็นเอ่อ JPEG นะครับ เจ พี จี นะ เสร็จแล้วก็ Save นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นักศึกษาก็เอาไฟล์ JPEG นะครับ ไปส่งนะครับใน Google Classroom นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ